สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม กับโจแจนพระเครื่อง อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสองครับ วันนี้ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ ให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับผม ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับนี่เบอร์นี้นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางครับผม ดูพระองค์แรกเลยครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนี่ฮะพระองค์แรกนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ อันนี้เป็นปี ศูนย์หก ครับนี่ฮะ ศูนย์หก ก็ประกอบไปด้วยพระเกจิอยุธยาร่วมปลุกเสกก็อาทิเช่น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ นี่ฮะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ครับนี่ครับปี ศูนย์หก นะครับ นี่นี่คือพระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ นี่สวยงามครับ มีวงเดือนด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับรอยปราดคูดเนื้อเก่าคลาสสิกมากดูเนื้อนะฮะผิวบ้านๆครับปราศจากการปัดและปรุงแต่ง ดูเนื้อดูเขี้ยใยดูธรรมชาติ และดูความเก่านี่ฮะองค์นี้ดูง่ายสบายตาครับ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ปี ศูนย์หก ครับ พระพิธีดี รายการแรกเอา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จัดไป รายการที่สองเป็นพระคุณแผนนะครับ นี่อยู่ในเลี่ยมอย่างนี้ครับ นี่นะฮะเป็นพระคุณแผนเนื้อดินนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิหรือพระกรุครับ นี่ฮะได้มาแบบบ้านๆครับ เป็นว่าพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับ ก็จัดไปครับผม รายการที่สองนะครับ นี่ฮะเป็นพระคุณแผนเนื้อดิน สายเมตตามหาเสน่ห์ สายค้าขายครับผม นี่ฮะเนื้อดินเก่าๆเลี่ยม นี่ฮะเลี่ยมใช้นะครับ สามร้อยบาทครับ รายการที่สองนะครับ พระขุนแผนสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สามนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะสมเด็จ นี่ฮะสมเด็จรู้สึกว่านี่ฮะผมจะได้มาอ่าสององค์นะครับ ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าเป็นกุกุกัลยาหรือวังหน้าหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะลักเก่าๆทองเก่าๆเนี่ยนี่ครับ สวยงามครับ แล้วเก่าคลาสสิกนี่ฮะอันนี้พี่ๆในดูแล้วชอบนะครับ สามารถขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรปิดได้ครับ มีอยู่สององค์ครับได้มานี่ฮะได้มาสององค์ครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ พี่ๆในดูเป็นหรือดูชอบนะจัดไปครับนี่เอาสององค์นี่ฮะเนี่ยนี่ครับสององค์นะครับ เป็นพระสมเด็จอันนี้สององค์นี้เอาเอาคู่นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะผมก็นี่ฮะดูเนื้อหาเก่าจังนี่เอาห้าร้อยครับคู่นี้นะครับ รายการที่ที่สามนะครับ ไปรายการที่สี่ครับนี่ฮะประเภท อันนี้คือประเภทเหรียญครับ นี่ฮะเหรียญ มีเป็นพระพุทธรูป นั่งล้อมครับ แล้วด้านหลังนะครับนี่ฮะ เป็นพระเกจิครับปีนัง วัดชัยมังคาราม นี่ฮะ ตัวย่อครับ นี่เป็นเหรียญเก่านะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับดูนะครับ นี่ฮะเหรียญดูง่ายครับเป็นเหรียญเก่าจริงสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่ฮะ นี่นี่เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตครับ นี่ก็น่าจะเป็น อะไร สพทนี่ฮะสพชนี่ น่าจะเป็นฉายาครับนี่ นี่ฮะ แล้วด้านหน้าเป็น เหรียญ พูดครับเอาสามร้อยครับผมเหรียญนี้นะครับ สวยจริงๆคลาสสิกเก่าด้วยครับปีสิบเอ็ดนะครับดูนะครับ ปีสิบเอ็ด สามร้อยบาทครับนี่ฮะเหรียญอย่างนี้ฮะ เหรียญพระพุทธกันแล้วกันฮะรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้าฮะ รายการที่ห้าอันนี้เป็นนี่ครับเหรียญดีพิธี ใหญ่นะครับ เป็นนี่ฮะ อันนี้ วัดลาดวัดลาดประดิษฐ์ครับ นี่ฮะเหรียญรัชกาลที่สี่วัดลาดประดิษฐ์ น่าจะเป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับนี่ฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบ เก่าจริงๆเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ครับ เหรียญวัดลาดประดิษฐ์ปีศูนย์เจ็ดน่าจะเป็นพิธีพิธีดีครับเนี่ยปีศูนย์เจ็ด นี่ครับเป็นเหรียญรอสี่นะครับที่ระลึกนะครับผม สมเด็จพระ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ออกวัดลาดประดิษฐ์น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกครับ พิธีดีพิธีใหญ่ครับเอาสามร้อยก็แล้วกันครับเอาพิธีใหญ่ๆเงี้ยเนี่ยน่าสะสมครับ ปีศูนย์เจ็ดสมัยนั้นก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับพระเกจิ ดังๆนั่นนะครับปีศูนย์เจ็ด ต่อไปรายการที่ สิบรายการที่หกครับไม่ใช่รายการที่สิบรายการที่หกเป็น หลวงปู่สุขครับอันนี้เป็นเนื้อชินตะกัวนะครับมีอยู่สององค์นะครับ นี่ฮะได้มาอย่างนี้ครับพี่ๆใดนะครับ ดูแล้วนะครับนี่ฮะชอบนะครับเป็น นี่ครับ มีจานด้วยนะครับ ปู่สุขเนื้อตะกั่วคู่นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกันครับนี่ฮะ ปู่สุขเนื้อตะกั่วครับสี่ร้อยห้าสิบบาท แพ็คคู่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะ จัดไปครับรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดครับผม รายการที่เจ็ดอันนี้เป็นเหรียญครับเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มครับนี่ฮะ พระเพชรบุรีครับ นี่ฮะ ดูนะครับหนุมาน โอ้โหสวยงามครับ นี่น่าจะเป็นเหรียญ นี่ครับ นี่ฮะหลวงพ่อเยิ้มพระเพชรบุรีนะครับนี่ครับ นี่ฮะ อุ้ย เป็นเหรียญนี่ครับหลังหนุมานนะครับนี่ครับ เหรียญเก่าจริงดูนะครับนี่ครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับผมเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะครับเพชรพระเพชรบุรีนะครับนี่ฮะ รายการที่เจ็ดนะครับต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดนี่เป็นเหรียญ นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อแย้มครับหลวงพ่อแย้ม นี่ฮะหลวงพ่อแย้มพิเศษเก้าสิบห้าปีครับ นี่หลวงพ่อแย้ม นี่ฮะข้างหน้าเป็นหลวงพ่อเตครับ หลวงพ่อเตคงทองเนี่ยข้างหลังเป็นหลวงพ่อเตนะครับข้างหน้า รุ่นพิเศษหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อแย้มครับรุ่นพิเศษเก้าสิบห้าปีนะครับนี่ฮะหลวงพ่อแย้มหลวงพ่อเตนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเตหลวงพ่อแย้มครับ นี่ครับเหรียญสวยจริงๆครับเอาสามร้อยครับผมอ่ะเหรียญหลวงพ่อแย้มหลวงพ่อเตนี่ครับ รายการที่แปดโอ้โห ไปรายการที่เก้า พระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จ อันนี้สมเด็จพี่ๆได้ดูแล้วชอบนะครับเนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับสมเด็จสมเด็จเอาสามร้อยครับผม นี่ฮะ นี่ครับสมเด็จ นี่นะฮะสามร้อยบาทครับรายการที่เก้านะครับจัดไปสามร้อยบาท ไปรายการที่สิบ นี่ครับอันนี้เป็น พระสมเด็จเนื้อผงครับอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกัน โอ้พระไม่ทราบที่นี่ฮะเนื้อเขาออกเหมือนคล้ายๆเนื้อว่านครับนี่ฮะ มีเสี้ยนว่านด้วยนะนี่ฮะ ผสมว่านแล้วเนื้อเก่าจริงๆโอ้ยคลาสสิกมากแล้วดูด้านหลังจะมียันครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเสี้ยนว่านครับนี่ฮะ นี่ฮะเสี้ยนไม้เสี้ยนว่านผสม โอ้สวยงามครับนี่ฮะเป็น พระ นี่ไม่ทราบที่ครับเอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเอานี่ อันนี้รูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านหรือเปล่าครับศิลป์ชาวบ้านหรือ นี่หรือวัดขวางหรืออะไรก็ไม่รู้ครับนี่ฮะพี่พี่น่าจะดูแล้วเนี่ย ดูนะครับโอ้โห นี่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ชาวบ้านแน่นอนเลยครับ นี่ฮะแล้วเนื้อเขานี่โอ้โหเก่าจริงดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม นี่ครับหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ชาวบ้าน หรือศิลป์ชาวบ้านครับ นี่นะฮะ นี่เอาเอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองครับนี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ ดูนะครับริ้วจีวรนะครับคมๆลึกๆนี่ครับ จี๊ดมากครับนี่เอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบสองครับนี่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐาน นี่นะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เอาสามร้อยบาทครับ นี่ฮะ สวยงามครับ สามร้อยบาทรายการที่สิบสองต่อไปรายการที่สิบสาม นี่ครับรายการที่สามเป็นพระนาคปกครับ นี่ฮะ หลวงพ่ออั้นวัดพญาตครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินครับ นี่ฮะสวยงามดิน แบบ โอ้ลงทองด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสุดๆเลยนะครับนี่ครับ ดูนะครับเนื้อดินเขาหลวงพ่ออั้นวัดพญาตครับนี่ครับ พระนาคปกเอาสามร้อยห้าสิบนะครับหลวงพ่ออั้นวัดพญาตรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอ นี่ดูนะครับผม พระซุ้มกอนะครับ นี่ครับกระหนกคมๆลึกๆลูกซอกแขนนะครับลึกๆนี่ฮะ นี่ครับกระหนก สวยๆครับ นี่เนื้อดินนะครับ เนี่ยมีแร่ มะขามแดงด้วยนะครับนี่ครับ โอ้โห พระเก่าจริงครับ คือด้านข้างครับผม นี่ฮะพระซุ้มกอนะครับ นี่เอาสามร้อยครับผมพระซุ้มกอรายการที่สิบสี่นะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าพระนาคปก เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับนี่ฮะ พระสิบห้าครับรายการที่สิบห้าดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่เก่าจริงครับ อันนี้เอาสามร้อยครับผมสามร้อยบาท เนี่ย สามร้อยบาทรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหก นี่เป็นนี่ครับ เขาเรียกนางพญาครับน่าจะเป็นพิมพ์เขาโค้งหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อหา ด้านข้างนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับเก่า คลาสสิก นี่คือนางพญาครับรายการที่ สิบหกนะครับ นี่ฮะ นี่คือรายการที่สิบหก เอาสามร้อยครับผมรายการที่สิบหก ไปรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่เป็น นาคปก ไม่แน่ใจครับมีมีจานด้วยนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่นาคครับนี่ฮะ ปกนาคนาคปกเนื้อเขาจะแก่แกร่งน้ำมันครับ นี่ละแห้ง มีรอยแตกลานครับน่าจะเป็นยุคหลวงปู่นาคครับ นี่นะฮะ ดูเนื้อเขานะครับดู นี่ครับ มีหลังยันด้วยนะครับ นี่หูเก่าจริง ดูเนื้อครับ นี่ฮะเนื้อเป็นรอยลานนะครับ สวยงามครับนี่ไม่น่าปกน่าจะเป็นหลวงปู่นาคครับเนื้อออกน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับนี่ครับ ปู่นาคปู่หินยุคนั้นนะครับยุคหลวงปู่นาคปู่หินนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับดู เนื้อเขาสวยจริงเราดูนะครับ เราดูด้านหลังนะครับ แม่ นี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเอา เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ด ไปรายการที่สิบแปดครับ ห้วยเขนหน้าหนูครับอันนี้ ลูกค้าหลุดจองมานะครับนี่ครับ ดูเนื้อดูความเก่าเป็นธรรมชาติ นี่ครับคราบขี้เขียว สนิมเขียวใต้ฐานนี่ครับ ใต้ฐานจะเรียบๆนี่ฮะเป็น พิมพ์หน้าหนูพิมพ์เล็กนะครับหน้าหนู หน้าเล็กๆเนี่ยนี่ครับ นี่นะครับเป็น เรียกว่า หลวงพ่อเงินห้วยเขนหน้าหนูนะครับ นี่ฮะเนื้อค่อนข้างปึ๊กเลยนะฮะเก่า คลาสสิกเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ฮะสามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สิบเก้าครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมครับเป็นหล่อโบราณท่านนะครับ น่าจะยุคต้นๆท่านเลยนะครับยุคแรกๆเลยนะครับนี่ฮะเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆท่านนะ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับนี่ฮะน่าสะสมครับ นี่ฮะหล่อโบราณหล่อเก่าๆเนี่ย ไม่แพงนะครับนี่ครับ น่าสะสม หลวงพ่อขอมนะครับนี่ครับ ใครผ่านไปผ่านมาที่วัดไผ่โรงวัวไป กราบ ไหว้หลวงพ่อขอมนะครับวัดเขาโอ้โหใหญ่มากสวยงามมากครับ นี่ฮะ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวครับสุพรรณบุรีนะครับนี่เอาสามร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับนี่ฮะ รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อขอมรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ หลวงพ่อไปวัดกำแพงเป็นรูปหล่อนะครับ ดูนะครับ นี่เนื้อเขา สวยเก่าธรรมชาติ นี่ฮะ โอ้สวยจริงๆมีร่องรอยการตัดช่อด้วยนะ นี่เก่ามากนะครับนี่ฮะหลวงพ่อไปนะครับ ไปเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ฮะขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบครับ หลวงพ่อไป ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่จีนครับนี่ฮะ ดูนะครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับนี่ครับ เป็นปิดตาแล้วด้านหลังนะครับเนื้อเขานี่เป็นเนื้อผงคุกลัก นี่ฮะ นี่ครับมวลสารเก่าๆเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะปิดตา หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนี่ครับ สมมวลสารนะครับ นี่ฮะ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ดูนะครับ มาแล้วครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะสภาพใช้นะครับ นี่ครับสภาพ นี่ครับ สภาพใช้มานะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับ นี่คือใต้ฐานนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังโอ้โหสนิมเขียวอื้อเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอย ตรงนี้ล่ำบึกเลยนะฮะนี่ฮะ นี่เอาสามร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะพระหลวงพ่อเงิน สภาพใช้นะครับ ก็ยังถือว่า สวยและคลาสสิกอยู่นะครับนี่ฮะสวยเป็นธรรมชาติหลวงพ่อเงิน นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่ ยี่สิบสองครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ อันนี้เป็นนี่ฮะ เขาเรียกว่าพระชัยครับ ดูนะครับพระชัยเก่า เนี่ยตามซอกความเก่าดูหน้าตานะครับดูนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ฮะ โอ้โหพระชัย ใต้ฐานนี่ครับอุดพอข้างไว้นะครับ นี่ฮะ นี่มีรูด้วยนะครับ รูอุดข้างอุดข้างไว้นะครับนี่ฮะพระชัยเก่าครับอันนี้เอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับพระชัยเก่า เก่าคลาสสิกดีขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสามครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นนี่ฮะรูปหล่อนาคปกเนื้อชินตะกั่วครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ แล้วเก่ามากนี่เจ้าของเขาเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับนี่ครับ เลี่ยมกันน้ำแล้วใส่กรอบสเตนเลสไว้นะครับนี่ดูเนื้อความเก่า ความเป็นธรรมชาติครับนี่เหมือนศิลปะลพบุรีเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อ ตะกั่วเก่าเลยนะครับนี่ฮะ เป็นพระสม คล้ายๆเหมือนสมเด็จนาคปกนะครับ นี่ฮะ เก่าคลาสสิกเอา ขออนุญาตเปิดเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้านี่ฮะ อันนี้เป็นนี่ครับพระลีลาใบหอกนะครับ หล่อเก่าๆนี้ฮะเป็นหลวงพ่อสวงครับวัดชีพขาวนะครับ นี่ฮะ วัดสิงห์บุรีนะครับนี่ครับ ดูเนื้อหาเก่าๆนี้ดูนะครับนี่เนื้อตกซ้ายเนื้อแบบ เป็นรูพุนพุนพุนยุมยุมนี่ครับนี่ฮะหล่อโบราณ นี่ด้านข้างนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ พ่อสวงนะครับใต้ฐานร่องรอยการตัดช่อเห็นไหมครับตะไบ ละเอียดครับยุคนั้น นี่ฮะ โอ้เก่าจริงคลาสสิกมาก ลีลา ใบหอก หรือลีลาใบข้าวครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ขออนุญาตเปิดที่เอาเอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่เก่าจริงครับคลาสสิกมากนี่ฮะ เอาสี่ร้อยครับลีลาใบข้าวหลวงพ่อสวงนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบห้าต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเอาเอานี่ดีกว่าครับ นี่ฮะเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกล่างนะครับเก่า เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ เนื้อผงคุกล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก ดูนะครับ โอ้โหเนื้อ ปึกเลยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับว่าเป็นอ่า เนื้อผงคุกลักที่ไหนครับพระปิดตานะครับนี่ฮะ แล้วด้านหลังเขานะครับดู นี่ มวลสารก้อนก้อนเลยนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ฮะ เก่าจริงคลาสสิกนี่ฮะมวลสารครับพาอย่างนี้ครับนี่ฮะ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับเป็นพุงป่องนี้ครับ นี่นะครับดูนะครับ โอ้แห้งแก๊กเลยนะครับดูสวยงามครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่จัดไปครับเอาสี่ร้อยบาทครับผมอ่ะสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาท พระปิดตานะครับ ขายเนื้อผงคุกลางเลยอย่างนี้ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดเอานี้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระปิดตาอีกเหมือนกันครับขออนุญาตแกะเลยครับ พระปิดตานะครับเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อ เมฆพัดครับ เนื้อเมฆพัดเก่าๆครับนี่ขออนุญาต นี่ฮะ นี่ครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับหลังนี่จานเต็มสูบเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับโอ้โหจาน นี่ครับ นี่ฮะจานนะครับ อู้จาน สุดๆครับเต็มองค์เลยนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะครับดูความเก่านะครับนี่ฮะ นี่เนื้อเก่าจริงครับ พระปิดตาองค์นี้นะครับนี่ฮะ เนื้อหาค่อนข้างเก่า แล้วก็จานนี่โอ้โหเต็มองค์เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะไป ไปต่อเลยครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับเอายี่สิบแปด นี่ครับ อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกเหรียญเหรียญเจ้าสัวครับนี่ฮะเหรียญเจ้าสัว นี่คือเหรียญเจ้าสัวนะครับดูนะครับ นี่ฮะ เหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวนะครับ ดูนะครับ เนื้อเก่ามากเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ฮะ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ ใต้ฐานก็จะมีนี่ฮะ ร่องรอยการตัดแทงช่อนะ ดูนะครับพี่ๆในดูแล้วนะครับ นี่ฮะทราบรุ่นทราบที่จัดไปครับเหรียญเจ้าสัว นี่นะครับจะต่อโค้ดด้วยนะครับเห็นไหมมีโค้ดด้วยนะฮะ มียันด้วยนะครับนี่ยันเต็มองค์เลยครับ เจ้าสัวนะครับมีโค้ดเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ร่องรอยการ ใช้มานะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะร่องรอยการ มีติดกาวอยู่เล็กๆน้อยเห็นรอยกาวอยู่นะครับนี่ฮะน่าจะเลี่ยมมาครับ เนี่ยเจ้าสัวครับเจ้าสัวอ่าเจ้าสัวขออนุญาตเอา อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับเอาเจ้าสัว รายการที่ ยี่สิบแปดครับต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้านะครับเอามา ยี่สิบเก้านี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะหลวงพ่อเงิน ดูนะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับ ดูใบหน้า ดูเลี้ยวจีวรนะครับดูความเก่าแล้วกันครับมีคราบ คล้ายๆเหมือนคราบ สนิมเกาะองค์พระเต็มเลยครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหสวยงาม นี่ฮะ ใต้ฐานเขานะครับนี่ร่องรอย ความเก่าเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ นี่คือ ดูฐานนะครับเห็นไหมฐานลึกๆแข้งสวยๆ ดูนะครับใบหน้า ศีรษะนะครับดูนะครับ นี่ ครับ อันนี้เห็น มือรองนั่งนะครับดู โอ้เก่าจริงครับพระองค์นี้ นี่ฮะเอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับเอาหลวงพ่อเงินครับเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบครับ จัดไปครับผม ต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายครับ อันนี้เป็นอ่า เรียกว่างบน้ำอ้อยครับงบน้ำอ้อย อันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะครับดูนะครับ เนื้อหาเก่ามากครับ นี่ฮะงบน้ำอ้อยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่ครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ นี่ฮะเนื้อเก่าจริง ดูคลาสสิกมากครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวง พ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเป็นงบน้ำอ้อยครับนี่ฮะ search หาข้อมูลได้เลยครับ นี่ฮะเนื้อเก่าพระค่อนข้างสภาพใช้มานะครับนี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มือดอนไร่ครับอันนี้ขออนุญาต เดิมจริงพระนี่ฮะ น่าจะเลี่ยมทองไว้ นะครับ นี่ก็โดนแกะทองออกไปครับ เห็นร่องรอยการเลี่ยมอยู่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ งบน้ำอ้อยนะครับ หลวงพ่อมุ้ยครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม รายการที่สามสิบก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆครับท่านใดครับชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมโทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ มีบริการเก็บปลายทางหรือพร้อมสะดวกโอนครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ